The sky is not the limit, I know, 'cause I feel higher today.
สวัสดีค่ะ เมย์นะคะ Maybe Dongdong ค่ะ วันนี้นะเมย์ก็จะมา สอนแต่งหน้าแบบว่าลุคธรรมชาติธรรมชาติเนาะแบบว่าแต่งไปใกล้ๆ ไม่ได้ออกไปไหนไกล ไปเที่ยวโลตัส เอ่อไป ตลาดนัดหน้าบ้านอะไรอย่างนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้ของน้อยมากนะคะแล้วก็ง่ายมากค่ะ เริ่มแรกนะคะ ตอนนี้เมย์ทาเอ่อครีมบำรุงผิวไปแล้ว แต่ว่าตอนนี้เห็นว่ามีรอยสิวสงครามจากแบบเนี่ยสิวเยอะมากนะคะรวมทั้งนี่ ใหม่ล่าสุดเลยนะคะก็คือสิวขึ้นที่ปาก โอเคสุดๆนะเริ่มแรกนะเมย์จะใช้ครีมกันแดดนะคะที่มีส่วนผสมของเบสหรือว่าเป็นแบบรองพื้นนะคะแค่ตัวเดียวก็คือตัวของอันนี้ไม่ใช่ของตัวนี้นะคะ ของพี่ออน blogger สาวสุดสวยของเราเมย์จะปั๊มลงบนมือประมาณนี้ ก็ตบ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 ให้มัน แล้วก็แต้ม ทั่วใบหน้า นะจ๊ะ ก็เกลี่ย
อันนี้มันจะให้ลุคที่ดูเป็นธรรมชาตินะแต่ว่า ปกปิดบางเบาปกปิดไม่เยอะนะคะเดี๋ยวเราส่วนที่เราต้องการปกปิดเยอะเนี่ยเดี๋ยวเราใช้คอนซีลเลอร์ลบเอา ทีนี้ลุคนี้มันจะเหมือนแบบว่าเป็นแป้งเนาะแล้วก็
แต่ว่าเห็นไหมส่วนที่เราต้องปกปิดเนี่ยอย่างเมย์จะมีรอยคล้ำใต้ตาเยอะมาก แล้วก็ใช้คอนซีลเลอร์ ปกปิดเพิ่มเอา นี่ใช้ของ เมเบลีนสภาพกังมากคุณ แต้มเยอะ
เก็บให้คนอื่นเห็นนะว่าเอ้ยมีรอยสิวไม่ได้เนียนเรียบขนาดนั้นสิวจริง ไม่ได้แต่งหน้า ต่อไปเราใช้
ครีมบัสนะคะ ครีมแบบวันนี้ใช้ของถูกและดีเนาะ Oriental Princess ตัวนี้ กลางมากเห็นไหม เราเลือกใช้แบบสีส้มๆแตะมานิดนึง แต่ตรงนี้เราก็นิดนึงแล้วก็ถู Clear Smooth เห็นเลยว่าเป็นหลุม เป็นหลุมเป็นบ่อแล้ว นี่จ้ะ กับ แปรงของ Sigma แบบนี้ พุ่มลงไป ให้ความเป็นธรรมชาติมากกว่า เรียบร้อยนะ จากนั้นก็จะใช้พัฟนะ แตะแป้งลงไปแล้วก็มากดบริเวณที่ ต้องการการปกปิดอย่างรอบ ใต้ดวงตา จ้ะ โอเค คิ้วนะคะใช้ของ Beauty Buffet นะคะ สีน้ำตาล วาดโครงคิ้วก่อน เห็นไหม ปกติเมย์เป็นคนเขียนคิ้วโก่ง วันนี้ก็จะ เขียนไม่โก่งมากแล้วกัน เพราะว่า ลุคธรรมชาติ เขียนโค้งไว้แบบนี้ก่อน นี่คือไม่โก่งมากอะ คือเมย์เป็นคนที่ ไม่ค่อยเขียนคิ้วตรงอะ เพราะว่าแบบ คิ้วตรงเป็นแบบสไตล์สาวเกาหลีอะไรเงี้ยหน้าเราไม่ให้เนาะ ชอบเขียนคิ้วแบบโก่งแบบฝรั่งหน้าคมอะไรเงี้ยมากกว่า คือจริงๆหน้าฝรั่งก็ไม่ให้นะ หน้าอย่างเงี้ยหน้าไทยมาก แต่ว่า ไปทาง คิ้วโก่งหน้าคมจะสวยกว่า ได้แล้ว จะก็จากนั้นก็ใช้ แบบฝุ่นนะคะ เลอะเทอะ แบบฝุ่นมาถมด้านใน อันนี้ไม่ใช่ของ อนาตาเซีย นี้ ปิด อย่างนี้นะจ๊ะ ถมลงไป
ค่อยๆถมลงไปนะคะแล้วก็
แบบนี้ เรียบร้อย หลังจากนั้นเราก็จะ ใช้ นิ้วมือของเรา นิ้วมือ นี่ มาเกลี่ย หัวตาขึ้นมาอย่างนี้ มันก็จะบาง มันก็จะแบบค่อยๆจางลงแล้วก็ไล่ไปเข้ม ฟุ้งๆหน่อย ให้หัวตาข้างหน้ามันฟุ้งๆหน่อย แต่จะเห็นเปิดๆอย่างนี้ไม่ต้องกลัวนะคะ เดี๋ยวเราใช้แป้งเนี่ย มา เก็บความเรียบร้อยอีกทีนึง เดี๋ยวเดี๋ยวจะวู อายไลเนอร์เนาะ ขอกรีด กรีดอายไลเนอร์ กรีดให้เป็นเส้นแบบว่าเส้นบางๆเล็กๆนะคะ กรีดไม่ได้อะ
เรียบร้อยนะคะกรีดให้เป็นเส้นเล็กๆแบบนี้ แล้วหลังจากนั้นก็
ตัดขนตา แล้วนะก็มาปัดมาสคาร่านะคะ มองต่ำเข้าไว้ ต่อเมื่อกี้เราลงแก้มไปแล้วนิดนึงก็จะมีอยู่นิดนึงอันนี้ก็จะใช้ของที่ปัดแก้มของ ซี เอ สี Cheeks Groovy นะจ๊ะออกส้มๆหน่อย ก็จะ ให้ความเป็นธรรมชาติ นะ ปัดไปนิดนึง พอแล้ว ปัดหน้าจมูกหน่อย เรียบร้อยจ้ะ กับตรงนี้นะคะ แก้มผ่านแล้วก็ปากนะจ๊ะก็ แมทเจ็ด นะจ๊ะเมเบลีนไปที่ด้านบนนิดหน่อย อ่ะ กล้องไม่โฟกัสซะงั้น
I
มันก็จะดูเป็นแบบสวยๆ โอเค เรียบร้อยนะสำหรับลุคน้อยๆ ธรรมดาธรรมดาก็ไม่ธรรมดาเนาะ แต่ว่าก็ใช้เครื่องสำอางที่น้อยชิ้นนะคะ แล้วก็ทำแค่แบบว่าไม่ต้องลงรองพื้น จริงๆเมย์เป็นคนที่ผิวหน้าค่อนข้างที่จะแห้งนะ ก็ไม่ชอบที่จะลงรองพื้นสักเท่าไหร่นะ ก็ให้หาครีมกันแดดนะคะ ที่มีส่วนผสมแบบของเบสนะ หรือว่ามูสที่แบบว่าให้การปกปิดที่ดูเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ค่อยใช้คอนซีลเลอร์เนี่ยปกปิดในส่วนที่มันเราต้องการปกปิดนะ ไม่ว่าจะเป็นรอยสิวหรือว่ารอยคล้ำใต้ตาเอาทีหลังนะคะ นอกนั้นก็ปัดแก้มเบาๆนะคะ ทาปากเบาๆ อายแชโดว์ไม่เขียนเลยนะคะ กรีดอายบางๆนะคะ ปัดขนตา แต่ขอคิ้ว คิ้ว คิ้วนี่ไม่โก่งมากนะคะ คิ้วก็ให้ดูเป็นธรรมชาติหน่อย ก็แค่นั้นนะคะ วันนี้ก็หมดแล้วนะคะ ง่ายๆนะคะ รวดเร็วนะคะ แล้วก็สามารถเอาไปใช้ หรือว่าถ้าใครที่ไม่ค่อยแต่งหน้านะ ก็ใช้ลุคนี้ในการแต่งออกไปข้างนอกได้สบายๆเลยนะ ก็หวังว่าจะชอบกันนะคะ แล้วยังไงก็จะทำคลิปออกมาให้ชมกันอีกแล้วกันนะคะ วันนี้ไปกันแล้ว สวัสดีค่ะ